สวัสดีครับวันนี้สกัดได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นสายกายภาพนะครับผมในเรื่องของ skill ติดตัวของเขานะครับผมจากตอนแรกเนี่ยพลังชีวิตสูงสุดบวกกับ เอ พี เอ พี คือสายเวทนะครับผมกลายไปเป็น สอง พลังชีวิตสูงสุดบวก ศูนย์จุดหก เอ ดี เอ ดี นี่คือกายภาพนะครับผมแล้วก็ใน skill ที่สองทุบนะฮะพลังชีวิตสูงสุดบวก หนึ่งจุดศูนย์ เอ พี กลายไปเป็น พลังชีวิตสูงสุดบวก หนึ่งจุดศูนย์ เอ ดี เอ ดี คือกายภาพคือเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมนั่งลองมานานแล้วเรามาดู item กันนะครับผมเอ่อมันเป็นสายกายภาพใช่ไหมพวกของเวทอะไรเงี้ยสกัดมันจะออกแล้วไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนเพื่อนๆดู นะครับแล้วก็พวกอ่า ไม่ใช่สมุดเขียว ผ้าคลุมเขียวตรงนี้เรามานั่งคุยกันก่อนนะครับ นี่ ผมว่าออกได้ อ่ามันจะแทนล็อกชิลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากอันนี้เป็น Frost Hammer เอ้ยไม่ใช่อ่าค้อน ปั๊บ สองเจ็ดประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ และถ้าผมขายดูนะผมขายผ้าคลุมเขียวนะครับเพื่อนๆแล้วไปออกเป็นอย่างเช่นอ่ะของสายแท้ง นี้ทุบเพื่อความแรงให้ดูนะครับสไลด์หนึ่งที สองพันสองร้อย ซึ่งปกติแล้วตอนนี้มันออกสายเวทแล้วอาจจะไม่แรงแต่ว่ามันออกผ้าคลุมเขียวแรงเว้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่า มันจะเล่นเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมลองออกเป็น ดาบแดง สองพันสองร้อย อืมถ้าในเรื่องของความแรงอยากมีเหมือนกับออกสายแท้งกันแหละแต่ให้มันแรงหน่อยนะครับคอมโบหนึ่งตายสำหรับตัวบางอะไรอย่างเงี้ย สองพันแปดร้อยเออเนี่ยเห็นไหม สรุปขึ้นผ้าคลุมเขียวมันแรงขึ้นนะครับ อ๋อนี่ผมก็งงๆอยู่ อ่ะ สองพันเจ็ดร้อย เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองแปด สองเจ็ด นะครับ มาเดี๋ยวผมจะขายของแบบวันพันแมน ก็คือหมัดเดียวเลยถ้าเป็นสายในกล่องก็จะประมาณนี้ ล่าสุดเลยคลิปล่าสุดเลยผมออกผ้าคลุมเขียวได้ต่อย ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย มั้ง ดูครับ สองพันสามร้อย ก็คือสายเวทเนี่ยไม่แรงแล้วนะครับ ไม่แรงแล้วเปลี่ยนมาเป็นกายภาพผมตอนแรกผมคิดว่า กายภาพเนี่ยออก Broken Spear เหมือนแต่ก่อนเลย Omni Arm จะมีหมัดด้วยถุงมือนะครับแล้วก็ เอ่อพวกเคียวอะไรอย่างนี้คือทุบเดียวตายเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อนมาดูนะครับว่าสายกายภาพเนี่ยแรงหรือเปล่า ดูนะครับอ่าผมขอเปลี่ยน นี่เลยนะครับมูลา Omni Arm ดาบแดง อันนี้ผมห้อย สมุดเขียวกับไอ้นี่มาด้วยนะ ก็ยังคง สองพันเจ็ดร้อย อยู่นะครับ น่า สองพันเจ็ดร้อย เปลี่ยนเป็น Broken Spear อ่ะผมลองออกไม่ไม่เจาะแล้วกัน เอ ดี เขาเรียกว่า เอ ดี ติดตัว กายภาพติดตัวประมาณ สองพันแปดร้อย ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกว่าพี่ผมออกอันเนี้ย damage ชุดหนึ่งตายเลยนะครับ บอกกันได้นะ อันนี้ผมขอลองเปลี่ยนเป็นไอ้นี่บ้างนะครับ ของสายเวท คล้ายๆ Omni Arm สองพันหกร้อย มันเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ สองพันแปดร้อย กับ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ว่ะ แต่ถ้าไปเล่นในใน rank จริงๆอ่ะ ก็คือเป็นสายแท้ง แบบเซตแรกๆเลย แบบเซตแรกๆเลยที่ออก ผ้าคลุมเขียวได้ ออกของแท้งได้นะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินหน่อย ซึ่งมีสมุดเขียวกับ ดาบแดงอ่ะ อ๋อนี้ก็ค่อนข้างแรงขึ้นมานิดนึง แต่ใช้เงินเยอะ ถ้าในแรงใช้เงินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปรอในเกมกันดีกว่า เอออยากรู้แล้วว่า CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ คือเราต้องรู้ความแรงก่อนนะครับว่าทุบหนึ่งครั้งมันจะปิด damage ที่เท่าไหร่ เราจะได้ไปฆ่า carry อะไรอย่างนี้ได้นะในเกม แต่เลเวลหนึ่ง up มาก็ แรงอยู่ดีนะครับ เอาวัดดิ เอาวัดดิ กดช้านะ กดช้านะ มันน่าจะประมาณนี้เพื่อนๆที่เขา buff มาใหม่อ่ะ ก็จะมีสายกายภาพเข้ามาด้วย ซึ่งปกติมันก็จะมีเวทขึ้นมาหลักๆอยู่แล้วใช่ไหม สีม่วง สีชมพู แล้วมันก็จะมีสะเก็ดสีแดงๆอ่ะ จะเป็นสายกายภาพนะครับ ซึ่งมันก็ เออ มันต้องมาลองกันนะครับ ก็จะเป็นแบบ รองเท้าตีไวก่อนเลย โอ้โหแม่งแรงกว่าวะ rune ทั้งหมดผมใส่เป็น rune Golden Assassinate อ่า แล้วก็ อีกอันหนึ่งอะไรนะ Strength นะครับ ไม่แน่ใจก็ตรงกลางนั่นสปิริต เออ มาตีไวด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้น rune ให้อีกทีนะครับ เป็น rune เวทเหมือนเดิม เพราะว่ามันเวทมันเด้งอันใหญ่นะครับเนี่ยเห็นไหมพันสองถ้าแบบพวกกายภาพอะไรเงี้ยมันจะเด้งเป็นสีแดงเลย แดงแจ๋เลยนะครับ แต่ damage เวทยังคงอยู่ ผมก็งงงอยู่ว่า buff มาเป็น เอ ดี แต่ออกผลออกมาเป็น damage อ่า เวท ผมนึกว่าเขาจะลงมานะ หมีไม่ลงครับอย่างนี้เวทฟ้าเลย ฟ้าแล้วฟ้าเราโดนแล้ว เพื่อนๆเล่นสายไหนแล้วรู้สึกว่าเอ้ย work ว่ะ หรือว่าเล่นแบบสายปกติ ต้นเกมมันเล่นได้โหดกว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันมีสเกลบวกเข้ามา บวกกับ base ด้วยนะ
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
บวกกับพื้นฐานของ damage สกัดด้วยนะครับ จะต่อยแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าปกติแล้วออกสายแท้งถ้าเป็น patch เก่าใช่ไหม ulti skill สอง skill หนึ่งยังไงก็ปิดได้นะครับ จำได้เลยแบบ แดดพวกเอลสุที่แบบไม่ค่อยออกกันเวทกันอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวนี้ carry มันออกกันเวทกันนะครับ ออกทอยอ่ะ
ป้อมเลน
พวกโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยออกทอย อ่าคาเฟนี่ออกไกอาอะไรอย่างงี้ ยังไม่เห็นผลนะ อันนี้มันต้องมาลองเล่นกับคนใน rank ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันด้วยเลเวลด้วยแล้วก็การเงินที่เราหาด้วยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่อาตาเพิ่ง buff มา เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน หนึ่งทุบ หนึ่งทุบ สะบัด โอ้โห ไอ้ล่าแม่ง เดี๋ยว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 
ถูกโจมตี
มันเอากูขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็เวอร์เกินว่ะ ขอนะครับ ขอนะครับ มีอาตู่มาด้วย พูดถึงมันก็แรงอยู่นะ เราอะเราก็แรงอยู่นะ เราก็แรงอยู่นะ ถือว่าต้นเกมก็แรงแรงนะครับ แรงขึ้น อันนี้ใส่รูนเหมือนเดิมนะ ใส่รูนเหมือนเดิม พลังแฝงเหมือนเดิมนะครับ เพื่อน รัดให้หน่อย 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 อันนี้ต้องมีเพื่อนต่อเติม damage นิดนึง ตอนนี้เราต้องฟาร์มไปก่อนนะจ๊ะ โหถ้าเป็น patch เก่าผมเอาไปทำ content แบบ อ่า ดาบแซดเอามาต่อย อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอออะไรอย่างเงี้ยที่แทนเกาะไฟ หา content เรื่อยๆนะครับ ณ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนกันใหม่
An enemy has been defeated.
จริงถ้าแต่ก่อนผมเล่นเป็นสายกายภาพ Broken Spear Omni Arm ดาบแดงนี่คือตายแล้วนะ เข้าหนึ่งครั้งนี่คือตายแล้วนะครับ ช่วงนั้นที่ก่อนที่ สกัดจะ rework มาเป็นสายเวท ภาพจำยังชัดเจนอะ นี่ช่วงนั้นไม่มีวันพันไง ยังไม่เบียว ช่วงนั้นเป็นโงกุลเหมือนเดิม ไก่อา standard มันแล้วแต่เกมแล้วช่วงหลังๆ สกัดก็ไม่ค่อยได้ออกเกาะไฟนะ จากที่เห็นนักแข่งเขาเล่นกันก็จะออกเป็น Shield of the Lost ไม่ก็ไกอา Standard เลยนะครับ เอาแบบแทงถึกๆเลย พันห้า พันห้ากับเลือดถ้าแบบตัวบางๆมันก็มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ทุบหนึ่งทีนี่เรายังไม่ ulti นะแบบ combo ให้เพื่อนใน fight นะครับ ความแรงเท่านี้เสิร์ฟให้มวยต่อยตายอะไรอย่างเงี้ยเออ
รวมตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ไอ้ที่ผมงงก็คือ ผ้าคลุมเขียวมันดันแมลง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซึ่งมันเป็นเวทแม่งดันแมลงเว้ย อันนี้ยังงงอยู่ อ่ะเดี๋ยวลองออกผ้าคลุม โอ้แม่งกดวีกว่า ผมนำมาสู้กูโดยเฉพาะขอเดือนละกัน จะสู้ไม่ได้เอาครับ แต่ยังไงต่อต้อง skill หนึ่งให้โดนนะผมว่า skill หนึ่งไม่โดนนี่ก็คือไม่มี damage มีอ่ะแต่ว่าน้อยลงเยอะ เดี๋ยวป้อมไปก่อนนะครับไปแก้ ยังรั้นเอาป้อมอยู่ครับ แต่ว่าจะตายนะเนี่ย เฮ้ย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 ภาพกู bug ต่อยป้อมได้แค่พันเดียวได้แค่พันเดียวนะครับ limit เราจะต่อยแบบโอ้ หมัดละสองพันแต่ต่อยป้อมได้แค่พันเดียวนะครับ เดี๋ยวดูยาวๆเลย หรือว่าผมอาจจะผิดพลาดอะไรสักอย่าง damage เป็นออกได้แค่นี้ พยายามหา item แล้วนะจริงๆพยายามหาแล้วให้ไม่หาไม่เจอเว้ยได้แรงแค่นี้แหละ
ยังไม่พร้อม
แรงแล้วไม่ตายด้วยไงประเด็นอะแรงแล้ว combo หนึ่งไม่ตายด้วยไง เอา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  เฮ้ยเป็นแพนด้าดีกว่ากูจะกลัวทำไมวะ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เออ ตอนนี้ยังงงๆกับตัวเองอยู่นะครับว่าแม่งจะตายหรือเปล่าในใจกลัวแม่งจะตายหรือเปล่าวะ เข้า combo หนึ่งอะไรเงี้ย อืม แต่ผมว่ามันมันมีกลิ่นตรงที่ต้นเกมมันอาจจะแรงนิดนึงเท่าเท่าที่เล่นสกัดมานะอาจจะแรงนิดนึงนะครับ เท่าที่เห็นนะ โอ้โห มึง มึงก็มันเกินมาทุกปัญหาแพนด้าไม่คิดว่ามันจะเข้าขนาดนี้ นี่ไงเข้าแบบนี้บ้าง โอ้โห ไอ้นั่นก็วีคไอ้นี่ก็เผา มนุษย์มนาสุดด้วย เกิดมนุษย์มนาโอ้โหเรียบร้อยครับหมดตี้
Your tower has
สกัดปรับมาใหม่ไม่มี damage เวทแล้วนะอืม กูอ่าน patch ก่อนเริ่มเกมนี่แหละ สะบัด ได้แดง แดดต่อย สวยสวยสวยมวย
You have defeated an enemy.
ตอนนี้ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับมันแบบแปลกๆ ไม่ค่อยกล้าเล่นสุดเท่าไหร่ แต่อย่างเงี้ยต่อยต่อยอย่างเงี้ยสบายสกัดชอบอยู่แล้วนะเฮ้ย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 
You have been defeated.
เฮ้ยมันพาตีนมา โอ้โหสามตัว โอเคเราได้ดิมิเชอร์แล้วนะครับอันนี้เราเอามาแทน Rock Shield มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เอาของกันไว้นิดนึงผมว่า Shield of the Lost ดีกว่ามันได้ เอช พี เยอะกว่า เอช พี ก็คือ max เลือดที่สเกลที่เขาบอกนะครับ พลังชีวิตสูงสุด บวกนู่นนี่นั่นบวก เอ ดี นะครับเออ Shield of the Lost มันให้พลังชีวิตเยอะกว่า แต่ถ้าบางเกมก็เจอ carry สองตัวหรือแบบรัวๆจริงๆ ไกลไม่ถึงอะไรเงี้ย ก่อนสะท้อนก็ดีอยู่นะครับก่อนสะท้อนก็ดีอยู่แบบเจอพวกเซนิเทียนะในแผ่นนี้มันซอยเอาซอยเอาอะไรอย่างนี้นะครับ
Dark Slayer has been defeated. An ally has
นี่ผมรีบหาเงินก่อนนะ
An enemy has been defeated.
เล่นกับมันจ้าดอะเขาบอกเลยเล่นกับมันจ้าดอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยังไงสิ
Your team has destroyed a
เฮ้ย อาต้าหรือ carry วะไอ้มันแรงๆนี่มันอาต้าหรือ carry ครับเนี่ย โอ้ แป๊บเดียวฮะเราครึ่งหลอด
An enemy has been defeated.
ฟิกดีกว่า โอเคเราตี คลิปตรงนี้เลือดเด้งแรงเหมือนเดิมนะครับเลือดเด้งแรงเหมือนเดิม เด้งไกอาด้วยแล้วก็ตัวของสกัดด้วยนะครับ ฟาร์มซ่อมอย่างเดียว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หา item ก่อน
An enemy
แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยครับตีตีเรียบร้อยแล้ว creep สองสามตัว
defeated.
สัก wave มาเลยครับ Shield of the Lost ชิ้นสุดท้ายที่เราเซตกันไว้ก็จะเป็นสมุดเขียวนี่เลยนะครับ อันนี้รีบหาเงินมากนะ เพราะว่าก่อน สิบห้า นาทีเดี๋ยวมันต้องไฟท์กันแล้วนะครับ อายาไปขึ้นหัวนี่อารมณ์คล้ายๆกับเราเล่นโตโร่เลย โตโร่ ไม่ก็ ตัวอะไรนะ มอตอสนะครับ มาเดี๋ยวผม ตัดดีกว่า เดี๋ยวผมฟาร์มก่อน ผมฟาร์มได้แป๊บเดียวมีคนหลุดมา โอ้ไม่ได้เลย โอเค นาทีสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะ สิบห้า นาที ไม่น่ายาก นี่ผมเมมการเงินตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ เลิกแหลมเลิกแหลมเอาโค้ดกว่าแล้ว นี่ไม่ใช่โค้ดนะครับ คือว่างว่างพิมพ์ สิบห้านาทีนาทีบาป ฟาร์มทั้งเกมเลยเว้ย มาดูผลลัพธ์อันสุดท้ายกันครับ ผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่างไร มีอาญาด้วยนะ มีดาบถึกด้วยนะครับ นิดนึง สิบห้าแล้ววะ จังหวะ หาจังหวะเดียวตรงนี้ ตัวบาง เข้าตัวบางได้คือจบ โอ้แม่งหลอดหมด หมดเขียว ดาบทึก หลังเข้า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  มาดิ กูทุบ แบบหลายๆตัวก็ได้ กูทุบหลายๆตัวก็ได้ ถือว่าถึกในระดับหนึ่ง ถ้ากดเหมือนกับพวก fighter assassin เลยนะครับ ถ้ากดดาบดิมถูกจังหวะมันก็จะทำให้ตัวแข็งขึ้นนะครับ อาจจะเอาไปสับแบบ rock shield สับเกาะเกิดอย่างนี้ได้เหมือนกัน โอ้ยิ่งมีอาญายิ่งถึกเลยว่ะ ตะปัดทุบสองพันห้า สองพันห้า โอเคประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้เล่นเกมนี้ไปก็ผมว่าต้นเกมอ่ะมันอาจจะแรงขึ้นด้วยที่มัน buff มาจากสเกลของกายภาพขึ้นให้สกัด skill สองมันต่อยแรงนะครับด้วย skill ติดตัวด้วยนะครับผมที่มันเป็น เอ ดี หมดเลยนะแล้วก็อันนี้ยังงงงงอยู่ว่าออกผ้าคลุมเขียวมันแรงขึ้นอืมเดี๋ยวเราลองไปเป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองเป็นสายปกติแบบที่เล่นเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง work หรือเปล่าก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า